วันนี้มาเกี่ยวกระดุมทอง เกี่ยวกิ่งเพื่อจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่สั่งกิ่งพันธุ์กระดุมทองเข้ามา เวลาจัดส่งจะส่งให้เป็นแบบในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งกระดุมทองจะเป็นไม้เลื้อยคลุมดินที่นิยมปลูกประดับ แล้วก็จะมีสรรพคุณทางสมุนไพรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูสรรพคุณของกระดุมทองกันนะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ดอกของต้นกระดุมทองจะเป็นสีเหลืองทอง ออกดอกสวยงามปลูกประดับได้ ปลูกคลุมแทนหญ้าไปเลยนะคะ คลุมไม่ให้วัชพืชอื่นขึ้น เราสามารถที่จะเก็บดอกของกระดุมทองนำมาตากให้แห้ง แล้วนำมาต้มดื่มบำรุงร่างกายนะคะ บำรุงสายตาค่ะเพื่อนๆลดเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ ต้านอนุมูลอิสระดื่มแล้วทำให้ผิวเต่งตึง ป้องกันมะเร็งนะคะ ป้องกันเบาหวานลดระดับน้ำตาลในเลือด นะคะ ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันหลอดเลือดตีบ ลำต้นและใบสามารถใช้รักษาโรคตับได้ เราตัดกิ่งมาชำขายก็ได้นะคะ อ้อก็เกี่ยวแล้วก็ ตัดนับคัดแพ็คส่งให้กับ เพื่อนๆที่สนใจสั่งกระดุมทองเข้ามา ใครสนใจก็ทักมาได้เมล็ดพันธุ์ดีเกษตร